ไม่ได้ใช้แต่มาล้าง
สวัสดีนะ กัปตันมาถึงไม่รอช้านะ FC เนื่องจากเห็นว่าอุปกรณ์มันเฮ้ย มันตาบอด แรงได้ไหนนี่นะโดนเท้าเป็นแผลเลยนะ <laughs>
เมื่อวานผมโดนตรงแผลตัวเองโอ้โหเหมือนแผลฉีกเลย
เมื่อวานโกโกไลท์โดนเนี่ยทะลุเลย ใช่มันแรงได้
รู้โบเลยบ่
โบเลย นี่ลองฉีดใส่แตงโมนี่ดูกัปตันแตงโมขาด ไม่ขาดก็ได้
ไม่ขาด
ไม่ขาดก็ได้ <laughs> โอ้โห
น่าจะได้แล้วแหละ
มาไม่ทันฉาบนะผมก็มาล้างเครื่องโม่นะครับผม
มาถึงไม่ทันได้ทำงานทำการล้างของเลยนะ FC
ล้างก่อนถนัดเรื่องนี้ถนัด
ถนัดเรื่องล้าง
ใช่ ล้างทุกซอกทุกซอยอ่ะ
นี่นะพี่ท่านนะ
พอก่อนไหม
ฮะมันต้องเทออกเลยเทน้ำออกด้วยเด้
ใช่ไม่ได้ด้วย
ดำออกเอาหันไปทางอื่นก่อน
กัปตันนะ ยังไม่ได้กลับนะกัปตัน
ยังเหรอ
งานยังไม่เสร็จเลย
เอากูว่าดิ
ไอ้ล้างอุปกรณ์เนี่ยไม่ได้ว่าเสร็จงานนะ
เอาเหรอ
ล้างเสร็จแล้วจะไปทำงานต่อ
เอาเหรอ
โอเคมา
เพราะว่าเมื่อกี้ เรากินข้าวเที่ยงใช่ไหม
อืม
พอเราพักกินข้าวเที่ยงเห็นว่าปูนอ่ะเหมือนมันจะแห้งเลย
อ๋อ
เหมือนมันจะแห้งคาแล้วมันอาจจะล้างยาก ก็เลยกัปตันก็เลยบอกเอ้ยล้างเอาไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเราพักเที่ยงไง แต่ว่ายังงานยังไม่เสร็จ
เมื่อสักครู่เราก็ไปขุด ปูเนาะ
ใช่มันอาจจะแบบทิ้งเอาไว้นานเดี๋ยวปูนมันแห้ง
มันอากาศมันร้อนนะฮะพวกเราก็เลย ขึ้นมาพักผ่อนเนาะ
ใช่
หลังจากไปขุดปูมาเรา
น่าจะได้แหละพี่นายผมว่า
ล้างถังเพื่อที่จะไปผสม
ทำการฉาบมา
ฉาบ ด้านหลังให้มันเสร็จนะสี่
พี่นายผมว่าได้แหละ
ได้แล้วเนาะ
ปิดเครื่องได้เลย
แล้วก็นี่ฮะ
ผมไม่รู้ว่าปิดตรงไหนอะนะ
ฮะ ตรงนั้นเลย
โอ้ยรถผมดูเหมือนเปื้อนๆเนาะ
เอามา เอารถมา
ไปฉีดใส่ตูดรถผมหน่อยหนึ่งดิถึงไหม
ไม่น่าจะไม่ถึง
ถึงอยู่ถึงลองทำท่าเดินไปดู
ตันหมุนให้มันแบบเล็กลงกว่านี้ได้ไหม
มันไม่ไปแล้วสุดแล้ว ผมว่าพอเลยได้แล้วพี่นาย พอแล้วผมว่าปิดได้แล้ว
เอามือบังกันหน่อย เฮ้ยเฮ้ยแน่นอนว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมเมื่อวานผมเจ็บจังเลย
เฮ้ยเจ๋งเว้ยเอามือรองได้ด้วย
เหมือนแผลผมฉีก
ได้แล้วมั้ง
เมื่อโดนเมื่อวาน
ล้างตีนไหม
ไม่
ที่ว่าล้าง
ยัง ล้างไว้ที่หน่อยก่อนก็ได้
ตันมันเปียกเป็นไรไหมทีนี้
น่าจะไม่เป็นไร
เอาไปปิดก๊อกหน่อย ฮะ
ปลั๊กมันเปียกอะ
ปลั๊กไม่เปียกนะ ยัง
นี่ปลั๊กนี่
ด้านโน้นก็มีการเกี่ยวข้าวนะ
แห้งอยู่
FC เราไปดูเครื่องเกี่ยวข้าวไหม
ส่องดูสักนิดนึงเนาะ ส่องไป ไปส่องดูรถเกี่ยวข้าวสักนิดนึงดีไหม
น่าจะดีนะ
น่าจะดี
ไอ้รถเกี่ยวผมแนะนำให้เอาคลิปใหม่
ผมก็เป็นไปได้นะโอเค
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เราอยู่ส่วนเราดีกว่านะ FC
เนาะ โอเค
โอ้โห ล่าสุดนะฮะ
อ่ะ ก็ประมาณนี้นะพี่
เราไปดูว่า
ก็มีรอยเท้าหมานิดหน่อยนะ FC ทุกท่านนะ
เนาะพี่น้อง FC ทุกท่าน เอาผสมปูนเลย เอาอันนี้ออก เดี๋ยวมันแห้งหรือยัง
ยัง
โอ้ แห้งแล้ว
เกือบแล้วเนาะ
หาไม้กวาดก่อน ไม้กวาดผมเมื่อคืนไว้ไหนเนาะ นี่ไง ฝากรอยเท้าเอาไว้ เนี่ย เพราะว่าเราจะปูกระเบื้องอยู่ ทำสากๆแบบนี้ แล้วล่าสุดก็มีน้องหมาเนาะ
นี่ใน FC ทุกท่านนะ ก็งานยังไม่เสร็จ แต่ว่าเราล้างอุปกรณ์นะ มันเป็นสูตรใหม่
สูตรใหม่เนาะ
นะครับ ใช่ มันเป็นสูตรใหม่
แจ๋วแจ๋ว
คือเราก็ล้าง
ทำเลยล้างบอก
ใช่ เราเป็นคนชอบสะอาดอะนะ
เมื่อกี้มัน
อู้ นี่กะปูที่ไปหามาได้นะ FC ไม่อยากจะเชื่อเลย
มันเยอะเกิน
โอ้ ต้องกินทั้งหมู่บ้านก็ไม่อิ่ม เอ้ย กินทั้งหมู่บ้านก็
ก็ไม่หมด
ก็ไม่หมด เออ นั่นแหละ
ยังไม่อิ่ม
มันเร็วเกิน FC มันพูดไม่ถูกนะ อ่ะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แหละนะครับผม